งานนี้พ่อจ๋ากับลูกจ๋าทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี น้ำตาไหลเลยค่ะบ่คิดบ่คาดฝันว่าอ่าพ่อจ๋ากับลูกจ๋าสิเว้าออกมาขนาดนี้เนาะแม่นกถึงกับน้ำตาไหลคือกันค่ะสุดยอดค่ะคำว่าลูกเนาะคะคำว่าลูกที่ดีสำหรับแม่เนาะบอสนกพงศกรคือเห็นเห็นเห็นว่าคุณแม่นกนกน้อยเสียงอีสานของเฮาเอ่อเกิดวิกฤตเกิดปัญหาบอสนกกะพร้อม support พร้อมช่วยเหลือพร้อมโอบอุ้มแค่คำเว้านี่ก็มันก็เฮ็ดให้แบบซาบซึ้งแม่นบ่ค่ะบ่ทันได้ต้องบ่ทันได้ต้องไปซอยเหลือดอกค่ะแค่คำเว้าคนเป็นแม่ได้ยินก็มีก็ก็สุขใจก็ปลาบปลื้มเนาะค่ะเนาะก็มีความปลาบปลื้มที่ลูกๆกล้าเว้าคำนี้ออกมาเอ่อให้แม่ผู้ที่เพิ่นกำลังมีปัญหากำลังมีวิกฤตที่เกิดขึ้นมันก็ support จิตใจค่ะ support จิตใจให้รู้สึกว่ายังมีคนห่วงใยยังมีคนให้ให้กำลังใจอีกเยอะมากมายจังซี้นะคุณแม่นกน้อยเนาะอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี พอได้ยินปุ๊บอืมก็อดน้ำตาไหลนำคุณแม่นกน้อยบ่ได้เนาะค่ะเนาะสุดยอดบอสนกน้ำตาสิไหลนำสู้เด้อแม่นกว่าซั่นเพิ่นว่าลูกชายยังอยู่ข้างๆเบิ่งแยงกันกำลังใจเสียงอีสานกำลังใจแม่นกน้อยนับถือน้ำใจบอสนกคักว่าซั่นบอสนกลั่นพร้อม support แม่นกทุกอย่างงานนี้ทำเอา เอฟ ซี น้ำตาซึมรักอยู่แล้วรักมากกว่าเดิมว่าซั่นป๊าดแฟนคลับ เอฟ ซี แฮ่งฮักหลายอยู่แล้วก็แฮ่งฮักมากกว่าเดิมสำหรับพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเนาะโอ้ยบอสเอ่อเบิ่งเอาเด้อค่ะบ่แม่นเว้านั่นเด้เห็นบ่น้องอ๊ะอายกับพ่อจ๋ากับลูกจ๋านี่เพิ่นเว้าคุณแม่นกเห็นบ่ค่ะเห็นแล้วเนาะทุกคนก็เห็นไงงาน บ่เฮ็ดให้ฮักมันเป็นไปบ่ได้อะค่ะ สุดยอดค่ะว่าซั่นแฟนคลับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าสุดยอดค่ะอ่าสุดยอดอีหลีค่ะบ่มีอันใดสิสุดยอดเท่าคำกับคำเว้าคำจาคำแบบคำที่แบบเฮ็ดให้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 แม่น่ะมีพลังบวกขึ้นมาเนาะสำหรับอ่าคุณแม่นกน้อยก็คือมีกำลังใจเห็นบ่ค่ะนี่บอสนกพูดโพสต์ขึ้นมาเลยค่ะเห็นเนาะทุกคนก็สิเห็นแล้วค่ะสำหรับเนาะคือศิลปินเพิ่นก็มาถึงบ่แม่นแม่แท้ๆบอสนกเพิ่นก็บอกรักเหมือนแม่แท้ๆรักเหมือนแม่จริงๆอ่าคอยคือคนเฮาเนาะมันก็เคยอยู่ร่วมร่วมงานร่วมการมันก็มีความผูกพันอ่าระหว่างความเป็นแม่ความเป็นลูกเนาะเอ่อวินาทีนี้อิหยังจั่งใดก็ตามสร้างว่าซั่นเสียงวิหกพร้อมซัพพอร์ตแม่นกน้อยเสียงอีสานทุกอย่างที่ลูกนกจะซอยได้กำลังใจเด้อครับแม่บินต่อไปด้วยปีกที่แข็งแกร่งของเราว่าซั่นแม่นอีหลีเด้อค่ะบอสนกนี่เป็นคนที่เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งที่มีความอดทนที่มีความมุ่งมั่นที่มีมีความตั้งใจที่เก่งอีหลีค่ะคือเป็นเป็นผู้ที่แบบอ่าลูกผู้ชายผู้หนึ่งที่ว่าอ่าสร้างสร้างฝันสร้างความสำเร็จด้วยตัวเองอ่าด้วยตัวเองแถมมีลูกสาวที่น่ารักสะสำมีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เนาะค่ะเนาะนี่คืออีหล่าน้อยนี่ก็มาเป็นพลังบวกให้กับพ่อเอ่อที่สุดยอดที่ยอดเยี่ยมเออซึ่งบอสนกก็ซัพพอร์ตดูแลลูกเป็นอย่างดีอ่าให้ให้กำลังใจกับลูกได้ดียอดเยี่ยมสำหรับบอสนกเนาะซึ่งบ่แม่นสายเลือดอืมก็ฮักเหมือนสายเลือดบอสนกน่ะค่ะฮักน้องอ๊ะอายเหมือนสายเลือดเอามาปั้นเอามาซุบให้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากเด็กที่เอ่ออยู่ป่ามันเนาะเอ่อรับจ้างย่าพารับจ้างอยู่รับจ้างกินอ่ามามีชีวิตที่ดีขึ้นน้องอ๊ะอายก็บอกว่ามาอยู่ตรงจุดนี้อ่า ก็มีมีอันเป็นมีสิ่งมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นให้กับชีวิตมากมายสำหรับน้องอ๊ะอายนะที่ได้ยินน้องอ๊ะอายเว้าคือบ่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนเอออ่าก็พาย่ามีชีวิตที่ดีขึ้นมีอยู่มีกินอ่าก็เพราะว่าเอ่อพ่อนกย่านุเป็นผู้ที่คอย support คอยให้กำลังใจนี่คำเว้าของเด็กน้อยมันก็เฮ็ดให้ซาบซึ้งแล้วแล้วคำเว้าของบอสนกนี่เว้าให้คุณแม่นกน้อยคุณแม่นกน้อยก็รู้สึกว่ามีความซาบซึ้งมีความอบอุ่นขึ้นมาที่ว่ามีลูกๆคอยให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนที่เป็นกำลังใจให้กับเสียงอีสานเป็นกำลังใจให้กับเสียงวิหกเพิ่นก็พลอยเอ่อมีความสุขเอ่อพลอยพลอยแบบเอ่อน้ำตาไหลนำน่ะค่ะไหลนำคำเว้าของบอสนกนะคะเนาะเอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารที่มันมันเป็นพลังบวกที่ไปช่วยเหลืออ่าให้ให้ชีวิตแต่ละชีวิตให้มีโอกาสที่ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างอย่างภาคภูมิใจอย่างมีความสุขมีความมั่นคงคือจั่งบอสนกบอกคุณแม่นกน้อยเราต้องบินด้วยปีกของเราเองเราต้องเข้มแข็งด้วยปีกของเราอ่าก้าวผ่านวิกฤตทุกคือถึงสิเกิดไฟไหม้ไปได้สิ่งของมันก็หามาได้ใหม่อ่าไฟไหม้ก็ยังเหลือแผ่นดินนะคะถ้าการพนันนี่ถ้าติดการพนันเล่นการพนันนี่มันจะไม่เหลือแผ่นดินแม้แต่แผ่นดินนะคะแต่ยังเหลือแผ่นดินไว้ให้เราสร้างต่อนะคะเอามื้อนี้ยายแสงก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะหากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแสงด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า